สวัสดีครับสถานีข่าวประจำวันที่ 22 มีนาคม 2554 วันนี้นายพรหมินทร์ ศรีหมื่นไวย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต1เป็นประธานเปิดอบรมทักษะกระบวนการคิดให้กับโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัด ซึ่งมีทั้งหมดจำนวน 52 โรงเรียน และจะแบ่งออกเป็น 8 กลุ่มเครือข่ายในการจัดค่ายพัฒนาทักษะกระบวนการคิดให้กับนักเรียนในสังกัดจำนวน 52 โรงเรียนขนาดเล็ก
วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชประถมศึกษานครราชสีมาเขต1นะคะ ก็ได้จัดโครงการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดให้กับนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็ก แต่วันนี้เราเชิญคุณครูซึ่งเป็นวิทยากรแกนนำของแต่ละโรงเรียนมาโรงเรียนละ1คน เพื่อจะมาอบรมให้ความรู้ในเรื่องของกระบวนการพัฒนาทักษะการคิดให้กับนักเรียนในระดับประถมศึกษานะคะ นี่จุดมุ่งหมายของการ พัฒนาทักษะการคิด ก็เพื่อจะให้คุณครูที่รับการอบรมในวันนี้ ไปจัดค่ายพัฒนาทักษะกระบวนการคิดให้กับนักเรียน ในระดับประถมศึกษา ซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กของเราได้แบ่งศูนย์เครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็กทั้ง 55 โรง เป็น 8 ศูนย์เครือข่าย ซึ่งคุณครูที่มาแต่ละ โรงเรียนก็จะไปรวมกันจัดค่ายให้กับนักเรียนเป็นศูนย์เครือข่ายนะคะ ทีนี้ในศูนย์เครือข่ายก็จะมี ศูนย์เครือข่ายอำเภอเมือง 3 ศูนย์ ศูนย์เครือข่ายอำเภอโนนสูง 5 ศูนย์ วิทยากรแกนนำก็จะไปร่วมกันจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ให้กับนักเรียนใน 4 กลุ่มสาระนะคะ ก็คือสาระภาษาไทย สาระคณิตศาสตร์ สาระวิทยาศาสตร์ และสาระภาษาอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นสาระพื้นฐานที่เราจะให้เด็กของเรา ได้มีความรู้ในเรื่องของการพัฒนาทักษะการคิดนำไปสู่การคิดในกลุ่มสาระอื่นๆ ทั้ง 8 กลุ่มสาระนะคะ การประชุมวันนี้ ช่วงนี้จะมี 2 วันก็คือวันที่ 22 กับวันที่ 23 มีนาคม 2554 หลังจากนั้นคุณครูจะไปร่วมวางแผนการจัดค่ายพัฒนาทักษะการคิดให้กับนักเรียน ซึ่งจะจัดในแต่ละศูนย์เครือข่าย ในวันที่ 28 และ 29 มีนาคม 2554 นะคะ ซึ่งสพป.นครราชสีมาเขต1ก็ มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราพัฒนาทักษะการคิดให้กับนักเรียนเราจะนำพาโรงเรียนไปสู่การบรรลุมาตรฐานนักเรียนในมาตรฐานที่ 4 คือเรื่องของการ คิด ตามมาตรฐานผู้เรียนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ